กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรแอดมินโจ
จ้าว่าปู่อันแนวทางรัฐบาลไทยไหมค่ะงวดที่ผ่านมานี่ที่แล้วเนาะสามเจ็ดตรงๆส่วนงวดก่อนนี่ก็ เข้าบนตรงๆด้วย <laughs> เก้าแปดเนาะค่ะปู่เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่งวดที่แล้วแต่ว่าอ่าให้ล่างขึ้นบนด้วยเนาะบัดนี้ลงล่างด้วยก็คืออ่าเลขสามเจ็ดเด่นสาม
อืม
เลขหลักของปู่นี่ ห้าหกเจ็ดแปดจับแค่สี่ชุดนะคะ เข้าที่สามเจ็ดตรงๆ ส่วนเลขไม่มาด้วยกันหนึ่งห้าหนึ่งกับบ่มาอีหลีเนาะค่ะปู่เนาะโอ้ มาจริงนะ ถือว่า สำเร็จเนาะค่ะ เลขบน
ยังไม่หลุดนะเลขไม่มาด้วยกันนี่ยังเอาอยู่มาตลอดปีหกแปดยังไม่หลุดนะ
จ้ะ <coughs> เอาอยู่ตลอดบัดนี้อัน บนเนาะค่ะปู่เนาะ ออกหนึ่งสี่ห้าเนาะบนอะให้เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ บนล่าง บนล่างนี่ปู่ให้สี่สามสี่เจ็ดสี่แปดหลักสี่นี่มา เป็นหลักสิบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสี่ห้าบ่ได้จับให้เพิ่นเนาะค่ะปู่เนาะเสียดายเนาะ
อืม
อันนี้ก็ได้ เอาทั้งล่างทั้งบนแล้วเนาะคันซั้นก็สิได้บนอีกแน่ <laughs> โลภมากเลย <laughs> ได้ล่างพร้อมเนาะงวดแล้วเข้าบนเนาะเก้าแปด เก้าแปดตรงๆงวดแล้วนะ เลขไม่มาด้วยกันก็เอาอยู่อีกนะ <laughs> อันนี้ของเดิมเนาะให้ให้เพิ่นเบิ่งก่อน เนี่ย หลักหลักสิบอ่าของปู่ค่อนข้างแม่นยำนะ สี่มานะ โอ้ยกันว่าเลขสี่ห้ามันออกยากบ่ปู่หรือบ่จับเพิ่นเนาะ หรือจั่งใด
อืมมันก็สูตรมันก็มีแม่นมีหลุด
เนาะ
เฮ็ดตามสูตรนะเออ
ค่ะ เอาอันนี้ก็ให้เบิ่งเนาะ บัดนี้งวดนี้เฮ็ดแล้วแม่นบ่ค่ะปู่ ได้แล้วเนาะ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดไว้ตั้งแต่หลังผลประกาศพู้นแล้ววันที่สิบวันที่สิบเจ็ดบอก
อืม
เออมันมีวันเวลาอยู่มีวันเวลาที่ส่งอยู่
แต่ว่าเลขอันสามตัวที่ส่งมาให้เบิ่งเป็นการส่วนตัวนี่เข้าโต๊ดเนาะค่ะปู่เนาะ มัน
เอออันนี้ไม่พูดถึงเดี๋ยวเขาจะดราม่ามา
อืมเอาซั่น
จำนวนมันเยอะจำนวนมันเยอะแต่ความแม่นก็อย่างน้อยๆมันก็ถูกโต๊ดแต่ก็จะไม่ขอพูดถึงไว้ณที่นี้
เออเนาะเดี๋ยวงวดหน้ากันผู้ใดอยากได้ส่วนตัวก็เอาขอเอานำปู่เนาะ โทรหาโทรเอา
เออแอด แอดไลน์มาแอดไลน์มาฟรี
จ้ะ
ฟรีสามตัวโต๊ดชุดใหญ่ชุดเต็ม เข้าทุกงวด บอกไว้ก่อนจำนวนมันเยอะ
แต่ว่าคันมันเข้าสามตัวมันก็ถือว่าได้อยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
เอาแค่เป็นว่าหากใครได้ยินจำนวนมันเดินถอยหลังเลยนะ
<laughs> มันหลายเด้
แต่จะหลายคนอยากจะได้น้อยๆแม่นแม่นสามตัวบนตรงสามตัวโต๊ดน้อยๆเป็นบ่
แม่นค่ะปู่
ยิ่งปริมาณน้อยเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์แม่นมันยิ่งน้อยตามตามปริมาณจะบอกไว้เลยแล้วงวดนี้เหลืออยู่สามสิบหกชุดสามตัวบนตรง
หน่อยห่างลงกว่าเก่า
ลงทุน สามพันหกร้อย แลก ห้าหมื่น กล้าบ่คันกล้าก็แอด ไอ ดี ไลน์มาฟรี
อ่ะ อ่ะ ไอ ดี ไลน์ไปเลย เดี๋ยวบอก ไอดีไลน์ให้ท้ายคลิป
อืมอันนั้น
<laughs> ไปปู่วันนี้แนวทางเอาบนเอาล่างก่อนกับปู่วันนี้
อ่างวดนี้อ่าคลิปนี้เป็นคลิปสองตัวล่าง
สองตัวล่างนะล่างเด่นตัวใดครับปู่เอาแบบเก่านี่เด้อเอาแบบเดิมนี่แหละ
ล่างมีล่างล่างนี้วินเดอร์วินสามตัววิน
จ้ะ
บ่หลายดิสามตัวจับวินสู้ไหม
ก็คือกันนั่นล่ะก็คือกันล่างเด่นล่ะเนาะแต่ว่า
อืม งวดที่ผ่าน
มีเด่น มีเด่นให้ตัวหนึ่งไหมปู่
งวดที่ผ่านมาปู่มั่นใจเลขสามมาหลักสิบปู่ก็เลยฟันเน้นวิ่งเลขเลขสามเม็ดเดียวแต่พอมางวดนี้ปู่ชอบหมดทุกตัวจึงไม่กล้าเอาตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นตัววิ่งเม็ดเดียว
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นจับคู่วินซึ่งมันเป็นเลขสามตัวเอามาวินกันมันได้สามคู่
อืมจ้ะ
ไปกลับมันก็เป็นแค่หกหางล่างอย่างเดียว
จ้ะอ่ะ
สามตัววินก็มีสองสามห้า
ล่างนะคะอันนี้ชุดล่างเด้อชุดล่างวินเนาะมีสองสามห้าแล้วค่ะ
จับคู่
ค่ะ
สองสาม
จับคู่มีสองสามค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
ไปกลับนะนี่
ไปกลับกับหก
อืม
ค่ะหน่อยก็ชุดว่างนึงอันอีกเนาะค่ะปู
ใช่
บัดนี้คันเป็นตัวเด่นตัวเดียวนี่บ่ทันได้ฟันแม่นบ่
ถ้าหนัก ถ้าหนักถ้าหนักไม่ใช้คำว่าเด่นเม็ดเดียวไม่ใช้คำว่าเด่นแต่ว่าขอขอใช้คำพูดที่ว่าเน้นหนักไปที่เลขติดสอง
เน้นไปที่เลขติดสองจ้ะ
อืมนั่นแหละมีตัวใดบ้างที่ติดเลขสอง
สองสามสองห้า
อืม
ก็พอเน้นไปเลยเนาะเน้นมาที่สองสามกับสองห้าเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
นะ
คำว่าเน้นนี่ไม่ได้หมายความว่าให้เอาเฉพาะตัวนี้เท่านี้
นะ
เน้นน่ะ ความหมายมันก็บอกว่าเน้นเน้นหนักแต่แต่ตัวอื่นก็เอาไปด้วยก็สามคู่เองเนี่ยบ่
ค่ะ
หกคู่เองซื้อไปกลับล่างอย่างเดียว แต่ว่าถ้าสองสาม สามสองสองห้าห้าสองโอเค อาจจะสัก ชุดสิบใบลอตเตอรี่เนาะชุดสักสิบใบนะ เออ ทีนี้ถ้าเป็นสามห้าห้าสามก็ชุดละสองใบสามใบก็ว่ากันไปอย่างนี้นะ
จ้ะ
เออนั่นแหละ แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันก็อย่าไปซื้อเลย หรือใคร คำนวณได้ฝันได้ หรือได้มายังไงก็ตามอ่ะนะถ้าชอบก็ซื้อไปเลย แต่สำหรับปู่ไม่ซื้อนะ เลขไม่มาด้วยกันก็คือสองแปดแปดสอง
เลขไม่มา ด้วยกัน นะ ก็คือสองแปดนะคะปู่
อืมแปดสองด้วยเป็นทั้งบนล่างเด้อเป็นทั้งบนล่างเด้อ
และแปดสอง ไปกลับเนาะ
อืมไม่มาด้วยกันทั้งบนและล่าง ไม่มาด้วยกันหมายถึงหลักสิบหลักหน่วยบนล่างเด้อ เออต้องฟังให้ชัดเจนเด้อหลักสิบหลักหน่วยบนล่างสองตัวบนสองตัวล่างไปกลับมาไม่มาด้วยกันสองแปดแปดสอง แต่ถ้าเป็นหลักสิบหลักร้อยบนมาได้
อืม อันนี้ก็ มีหน่อยห่างเนาะค่ะเอาล่างก่อน ก็คือ ปู่ซุปเงียบรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาสองห้าหกแปดล่าง วินเนาะค่ะมีสองมีสามมีห้าเด้อค่ะ จับคู่ให้สองสามสองห้าสามห้าอย่าลืมกลับด้วยเนาะเน้นไปที่เลขสองเนาะค่ะก็มีสองสามสองห้าไม่ได้หมายความว่าสามห้าไม่ได้เอาเนาะ
อืม
เนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
จ้ะ
อืม
แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันกับสองแปดแปดสองนะคะ นี่ อันนี้
สองแปดแปดสอง
จ้ะ
จ่ายบาทละพันก็ไม่ซื้อเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าสามตัวบน อืมไอ้สามสามสามตัวหน้าสามตัวท้ายหมุนหมุนไอ้อย่างละสองครั้งก็ยังมีลุ้นอยู่
จ้ะ
อ่ารางวัลที่สองสามสี่ห้าก็ยังรอเราอยู่ แต่ถ้ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยเลขท้ายเนี่ย สองแปดแปดสองเนี่ยหมดสิทธิ์ เลขท้ายสองตัวล่างสองแปดแปดสองก็หมดสิทธิ์
เนาะ
<laughs>
อ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง ก่อนนะคะ ส่วนชุดบนเนาะเดี๋ยวรออีกคลิปหน้าเนาะกับปู่เนาะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าให้เพิ่นเนาะ
อืม
อันนี้ชุดล่างก็ไปดูก่อนเนาะ ก็ปู่ฝากให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคนะคะปู่รัฐบาลไทยงวดนี้
อืม พูดถึงเรื่องจะอวยพรยังไงนะใช่ไหม ไอ้คนที่จะให้พรนี่มันก็ ลำล่อลำล่ออยู่เหมือนกันนั่นแหละ พรใดๆก็ตาม ที่ดีประเสริฐที่มีอยู่ในโลกใบนี้นั่นนะจะไม่เกิดผลหากปราศจากการลงมือทำ เข้าใจบ่
ค่ะ
สัตว์บอกบัดนี่
ชัดอยู่ค่ะ
ให้เบิดปีบ่ลงมือทำให้เบิดปีบ่ซื้อจักเทียก็บ่ถูกแม่นบ่
จ้า
<laughs> อ้าวใครเดินตามขอให้โชคดีเด้อเจริญพร
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องโจพารวย ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะของรัฐบาลไทยชุดล่างของปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งหาหยิบจับสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยไว้ก่อนเนาะค่ะผู้ละใบสองใบเอาไว้รุ่นเบิ่งเนาะค่ะเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะ ของฝากจากปู่ซุ่มเยี่ยม มีโชคมีลาภมีหมานก็อย่าลืมปู่นำแน่เด้อค่ะโทรหาปู่แน่เนาะจ้ะอ่าค่า อ่า กาแฟปู่นำแน่เนาะค่ะผู้ใดมีโชคมีลาภกับปู่ก็ได้สองงวดติดแล้วเนาะค่ะอ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้งวดนี้ผู้ใดกดให้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะหนึ่งถึงห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวได้ขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ